นัวเนียนัวเนีย น้องแคมป์อย่าให้มันเข้ามาได้ มันจะเข้าน้องมันจะเข้าระวัง
โอ้ยเจ็ด50วันนี้อ่ะ
เอาเช็คหมื่นลงเลยพี่ก๊อฟ
ตายหนึ่งน้องมันตายหนึ่ง
ข้างโพสเยอะนะบอกเลย
ไม่ต้องออกไปน้องเราแคมป์ข้างใน ตายหนึ่งน้อง ตายหนึ่งน้อง
โอ้ผมโดน
ตายหนึ่งน้อง ตายหนึ่งน้องตายหนึ่งน้องตายหนึ่งน้อง <laughs> เสียงมันค้างเสียงมันค้าง โคตรนัวเนียนเลย ตายหนึ่งน้อง โคตรนัวเนียนเลย50อย่าไปเสียดายน้องพี่มีเป็น100เซต
โอ้ยเหี้ยที่แอคชิบหาย
ของมันเหลือน้อง
มันหลุดอ่ะพี่ที่มันหลุด
ทีมหลุดเหรอที่ใคร
ใช่ไอ้90 ซีซี
นมมาบอกว่า90 ซีซีขอ300ได้ปะ
โอ้ พี่ก็ขอ VSS บอกเนี่ย
เยอะเลยกูแจกกันไปหมดแล้ว
นี่ไงหมาตายเมื่อไหร่ควาย
เออน้องปราบดีไป นี่ ด่าเหี้ยนี่ที่ยิงลมคมเพราะเหี้ยอะไรนะ ตาย เฮ้ยน้องกูตายกูหนีละ
โอ้โหทิ้ง
ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งเอาตัวรอดเป็นยอดดี
เฮ้ยใครอยู่ข้างในอ่ะออกไปดิ
เพื่อนพี่ก๊อฟก่อน
อุ้ยโดนเยอะเกิน
น้องกูโดนน้อง
แม่แกไม่ได้เรื่อง
ก็มันเหมือนกันนะนี่ แคนกูตายหมดเลยมั้งเนี่ย
โอ้ไม่ไหวอ่ะ หาคนหนึ่งสไนอ่ะครับ
หาคนหนึ่งหนึ่งลุมครับ3 ลุม 1เนี้ยชอบ
3 ลุม 1ไม่ถือลุมใช่ไหม เด็กไว้หน่อยดิ
หน้าโพสเข้าแล้วหน้าโพสเข้าแล้วดักเลย
หลังเข้าเนี่ยหลังเนี่ยหลังเนี่ย
ตีนะครับตีนะครับ
กระบือมันแตก โอ้โคตรกระบือ อีกน้องกูทำได้
อยากนัวเนียกันใช่ไหม
ตีนะครับตี 4K ตีนะครับ 4K ครับ
นัวเนียครับชอบ
ตีหน่อยตีหน่อยยิงคมตีหน่อยดิ
เฮ้ยน้องช่วยพี่น้องน้องพี่แลมา
ตีมันนะครับ
เอาพี่แลแตกน้องเสร็จพี่ยึด
แล้วเจออะไร
<laughs> อยากโดนกันเดียวกันใช่ไหมตาย
อันแน่จะเป็นเครื่องครับ
เฮ้ยมาน้องมาเข้าโพสน้องมาเข้าโพสเร็วๆขอร้องฟังพี่หน่อย
กระบืออยู่ไหนวะไอ้เหี้ยกระบือ
ใครไม่ฟังพี่เตะพี่นะน้อง เราเป็นแคนที่ดีเราเป็นแคนที่ดีต้องฟังหัวแคนนะ
ไม่ฟัง
น้องรีบเข้ามาโอ้โหมาเต็มเลยน้อง
เฮ้ยฮัลโหลมาดิมารวมดิ
น้องเข้าเร็วเข้าเร็วน้องเข้ามา น้องมันเอาของใหญ่มาน้องเข้ามา
จะแตกกันหน้า
น้องเข้ามา
จะแตกกันหน้า
แคมรอแคมรอ
รอเลยรอเลย
ใครยิงโหใครยิงโลก
น้องดูนี่น้องดูนี่น้องดูนี่
ตายหนึ่งตายหนึ่งแค่ตายหนึ่ง
โต๊ะ
ควายแตกแล้วนะควายแตกแล้วนะ
โนเนียดิ
ตายหนึ่งกูได้
มันไม่ลงมันไม่ลง
เฮ้ย โนเนีย
เอาเฮ้ยดาบผมว่าเฮ้ยเพื่อน
โนเนียโนเนียดาบอะไร
ดาบผมมาดิ
ดาบอะไร
งั้นผมเล่นเด้อ
เอา
ผมจะเล่นผมไม่ได้ดิ
เราผมจะดีนะโอ้ผมขอเถอะผมยังไม่มีเลย
ดาบอะไรมึงอันนั้นเขาลงมาอันนั้นเขาลงมาแล้วเขาแตก
ผมมาลงแล้วผมแตก
หิวของเขาเฉยเลย ไอ้เหี้ยหิวของเพื่อนอย่าคบนะคนพัน
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟย้าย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 
ย้ายมาน้องย้ายมาตามมา
มันเอามือผีมาแน่เลยนะมือผีลงดินนะ
ไม่ผมไม่เล่นผมไม่เล่น
ก็ขอวีเอสม่วงก็บอกเลย
หมดแล้วเหลือสองทองบ่อยหายาก
ปืนเนี้ยแรงชิบหายปืนผมเว็บอ่ะ นัดเดียวล่วงเลย
จะไปพูดทำไมล่ะเฮ้ย
สาว ไม่พูดเลย นี่ไงหัวแหกเขาทำฟักเยอะเลย
มาดิ
เฮ้ยมันเอาที่ไรอะไรจิ้มเลย
ไอ้เฮดดี้ไปดิตามมา
มาแล้วน้อง
ไม่จิ้มตูดกู
ไอ้เหี้ยครับตายเอ้ยเพื่อนเอาปืนมาเพื่อนเอาอะไรมาผมจะเล่น
เอา
เออไปครับตายโอ้เพื่อนมึงเล่นมีดแล้วอ่ะ ได้ปะล่ะ ขอเล่นปืนขอเล่น
มันยิงไม่เข้าอ่ะพี่กอ
ให้มันเล่นสไนไอ้นี่มันคม
มันใส่เพชรอะไรนะ
มันใส่เพชรอะไรอ่ะไอ้ตัวนั้นยิงไม่เข้า
ไม่ขอเล่นก่อนขอเล่น
อยาก
อยากฝึกสไน
ยิงไม่เข้าอ่ะพี่ก๊อฟ
น้องไปเร็วน้อง ใครยิงไม่เข้า
มันซ่อนของมามันซ่อนของมาเฮ้ยมันซ่อนของมา
น้องไปดิน้อง
ซ่อนของซ่อนของ
น้องทิ้งปืนสไนกูหน่อย
ล่างล่างตึกล่างตึก มึงฟันกูทำไมเนี่ย
ไปโดน
แตะหนึ่งแล้ว
เอาแตก
น้องอย่าโดนของพี่
แตก
ตายหมดที่เหลือเก็บได้น้อง
ได้มีดปะ
ได้มีดครับน้อง
สวย
ขอเรียกกันนะขอเรียกกันนะขอเรียกกันนะ
โอ้โหเอาเขียวลงอ่ะ
ไม่ได้เอาเขียวลง
เอาอะไรลง
ไอ้นี่เซต assassin
มาทิ้งหัวมา
เซต assassin
ผมยิงแตก
โม
จริงๆนายไม่เห็นผมวิ่งจุกอ่ะ
โคตรถึกกูมา
นัวเนียจัดอะ assassin กูแตกละแม่งจะหมดแล้วนะ assassin อะ
โอ้ยัดตู้ โอ้
โดนคืนเป็นไงล่ะฮะ
ผมละท้อ
เฮ้ยมันมาแล้วผู้คนหนีเร็ว
ผมละท้อ
เอา
โอ้
ไอ้เหี้ยปากเขาวิ่งเร็วจังวะไอ้สัตว์แป๊บเดียวอยู่ตรงนี้แหละไอ้เหี้ยกูว่าอยู่ตรงปากเขาไอ้เหี้ยวิ่งหนีกู
ไม่รู้พอเลิกแต่กันนี้เลิก ไปเล่นโซนดีกว่าไปเล่นโซนดีกว่า
เออไป
ทำไมอ่ะเซนนี่มันเหรอ
ไม่อะ ไม่ โอ้ใครจะมันยิงวะ
ไม่ว่างจริงๆอะไรอะไร
ไม่ดู ดูตื่นละ
ไอ้
ตีไปแล้วไม่พูดเลย
สวย
ควายแตกควายแตกโง่โง่โง่แตกโง่ไอ้โง่ไอ้โง่แตก สวะแตกสวะสวะ
แล้วมึงไม่ตีปากเขาไปวัดตีกู มึงตีปากเขาไปที่เลข3อ่ะ
เอา
เขามีตี้
สวยครับสวย
กูรับที่ใคร
เขามีตี้เขามีตี้
กูรับที่ผิด
สวยครับสวย
เฮ้ยสวยสวย
ครับนี่ไงเอาไอ้ก๊อฟเฮ้ยโอ้ไอ้ก๊อฟมันตีว่ะ
โอ้ย
โอ้ยกบฏบอยเหี้ยกบฏบอย
กบฏกบฏ
ค่อยไปตีกับเขา
ไอ้เหี้ยกูกบฏบอย
น้องพี่ออกตี้อยู่รอแป๊บนึง
อะไรเขากำลังออกตี้อยู่ไอ้โง่
วิ่งตามวิ่งตาม
น้องพี่โดนมาช่วยพี่ดิโอ้
ดิดเลยดิดเลย
ไม่ดิดครับพี่สู้ใจขาดถ้าใจไม่ขาดไม่เลิกครับ
พี่มาครับพี่มาครับเลขศูนย์เลขศูนย์พี่มา
พี่มาน้อง
เฮ้ย ตีมาตีมา
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาก็ตีมาเนี่ยเลขหนึ่งกับเลขสี่อ่ะ
เองตีพี่มาพี่ไม่ได้หัวตีตีเลยเปิดตีเลย
เฮ้ยมึงเป็นคนตีดิ
เฮ้ยอย่ายิงกู
ลัตตี้ ลัตตี้
อย่าตีเล่นตีเดิมนะ
แล้วก็ใครอีก
58ได้
ตีอยู่กันเอาตีอยู่
ตรงกู
<laughs> ร้องลั่นเลยเฮีย ปั๊มยศว่ะไอเฮียมันว่ะ <laughs> ไอ้4K ฮัลโหลฮัลโหลอยู่ในเคสป่ะ เองยศขึ้นแล้วนี่ยศเยอะแล้วนี่ดูดิ
หลังหลัง
ยศ
ยศพี่ไงยศพี่ขึ้นไง
ไม่พี่เล่นยศตำรวจพี่เอาตำรวจมาเองก็ยิงพี่ขึ้นเลย โอ้ปั๊มยาไม่ติด
พี่ก๊อฟตีมา
รออะไรตัวละครก่อน
ฮัลโหลตีเมื่อกี้ตีมาหน่อย ฮัลโหล ผมเนี่ย อะไรตีเนี่ย
เฮ้ย
ดีแล้วดีแล้วก็ดี
ลุงเดี๋ยวคุณมาข่งเรือลุง
อะไรกันครับเนี่ยเซน50อย่างเกลือน
น้องเก็บเลยพี่ให้ เองว่าพี่ก็ OP GOD ไหมวะ
ไม่ได้อยากได้
โมจินเย ไม่ได้อยากได้ก็ไม่ต้องเอา
เป็นโง่ตัวของ
โอ้ พี่ก็ว่ามันเริ่มมันขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
จากหนึ่งหนึ่งเขียว
เอาเตี้ยไหมอ่ะ
ใครวะ
โอ้เหลือตัวเดียวผมเหลือคนเดียวอย่า
ออกที่ทำไมเนี่ย
ไม่ไหวเลย
เพียงแต่ลุมพวกหน้าหยี
พี่อยากโดนลุมอ่ะน้อง มีไหมครับ
มึงก็มาเดียว
พี่อยากโดนลุมครับ มาลุมพี่หน่อยครับพี่อยู่ตึกครับอยู่คนเดียวครับแต่วิ่งตามผมสองคนแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้ว
ไอ้นั่นเกิด
น้องกูเกือบ
ไปโซนดีกว่าไป
อยู่นี่แหละผมอยู่คนเดียวแล้วผมไม่ได้ตีแล้ว
เสียงเหมือนไอ้บอมเลยว่า 4K
อ่ะฮะ
เสียงเหมือนไอ้บอมเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หอ
มา ลงอ่ะเอ้ยใครเอาโซเชียลมาเล่นอ่ะ
ผมว่าตัวสั่งทำพี่มันถึก
ถึกเหรอวะพี่ปั๊มยา
ถึกกว่าตัวสั่งทำผมอ่ะ
ไม่วะพี่ว่าไม่พี่ว่าพอกันเลยอยู่ที่ step
ผมว่าไม่ผมว่าพี่
โอ้ทำไมถึกจังวะยิงเขาหัวทุบเม็ดไม่แตก
เปิดก่อน
<laughs> ผมว่าพี่เปิดก่อนเมื่อกี้พี่มืดไม่เห็นเหรอ
อาพีจีอาพีจีมา
ปั๊มยาก่อนเฉย
ใช่เองปั๊มยาก่อนไงอยู่ที่ step ปั๊มยา
อย่าเพิ่งยิงพี่ผมเอาเก็บของก่อน พึ่งอย่าพึ่ง
ๆไม่
เริ่มได้
คิดสไนยิงกู
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วยิงตั้งนานเพิ่งปั๊มไม่ใช่แล้ว
สไนยิงกู
เออเขาว่าไม่ใช่ว่ะ
เออก็พี่ถือกันน้องพี่ให้หมดเซิร์ฟเลยปะล่ะลองปะล่ะ
โอ้โห
ลองปะพี่เล่นตัวเล่นของธรรมดาพี่ให้หมดเซิร์ฟเลยลองปะ
เฮ้ยกูขอเก็บของก่อนไม่มีของ
ลองปะมึงตีกันหมดเซิร์ฟเลยลองดู
แค่เปิดโบย
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ตีกันดิตีกันทั้งหมดเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า
เดี๋ยวถ้าแต่ผมแจกทอ
โอ้โหเอาซองมาดิ
ซีซีเอ้ยซีเครับตี้ซีเครับตี้อ่ะ
เอาซองมาใช่ไหมพี่ครับ
อ่ะหนึ่ง
เปล่านะ
สองสาม
อ้าวโหลด ต้นเนี่ย
ตัวพี่ถึกปะ
ถึก
ถึกเหรอ
โอ้ใส่เซ็ตอะไรอ่ะ
<laughs> ใส่เซ็ต60ถึกเหรอวะ
เดี๋ยวมา จุดโดน
โอ้เผื่อจะแตกเอายัดตู้
มันไหมเฮียแม่งมันดีวะมันปะ เฮ้ยเหมือนพี่เอาให้มันปั๊มยศเลยเองยศโจรไหมเหรอ ซีเค
ก็ไปเอาของมาแล้วตอนนี้
ซีเคเองยศโจรปะ ถ้าเองยศโจรอ่ะยิงไก่พวกนี้แม่งยศตำรวจเลย
เฮียกอฟมันลุมมึงอ่ะเพื่อน
มันเอากูไม่ลงไอ้ต้นมึงเชื่อกูไหม
ใช่เหรอ
มึงดูในไลฟ์สดกูดิเอากูไม่ลง
มึงยิงเด็กได้ไงวะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เด็กอะโดนกูยิงไม่ใช่กูยิงเด็ก
และตีกู ถึกจังวะ เฮ้ยมึงโลบักวิ่ง
เขาใส่98เขาใส่98เออ89เกิน
ไปละ ความแตกละ
ไม่ไหวเลย โอ้
มาแจกมีดมาพี่แจกมีดพี่แจกมีดพี่แจกมีดเร็วๆมาแย่งดูเลยตีพี่มา
ไม่ไหวเลย
ตีพี่มาเร็ว
ตีไปดิ
เต็มแล้ว
ๆเต็มเหรอ
พี่คนเดียว
อะไร
อย่าไปตี้มันมันเหลี่ยมมันจะดิสอย่าไปตี้มันมันเหลี่ยมมันจะดิส
แล้วแต่จะเอาก็ตีมาถ้าไม่เอาก็บอกให้
อย่าไปตี้มันเหลี่ยมมันจะดิส มันเหลี่ยมเพื่อนกูมันเหลี่ยมเพื่อนพี่มันเหลี่ยมไหมน้องอย่าไป
ใช่ใช่
ตีมาจะตีไหมกูถามครั้งสุดท้าย มึงอยากได้ไหมมีดอ่ะมึงอยากได้ไหมมีดอะไรอ่ะ
ปุ๊บ
มันใส่เซ็กโคตรถึง
ไอ้พวกเราอยู่ห้องนี้เนี่ย
บอกให้ตีกูมา
ห้องนี้เนี่ย ให้มันโดดไปทำไมวะ
ใส่เซ็ตเหี้ยอะไรมาเพื่อน
ฮะกูใส่ท้อ
กูต้องตีละเอาดี
ก็บอกให้ตีมากูจะแจกของกูจะดิสแล้ว
ก็ดิฟเลยเดี๋ยวเราเก็บ
ตีดิมึงตีดิ
ก็ลองตีมาจะเอาของก็ลองตีมา
ๆเอาเซ็ตมาให้กูดิเอาเซ็ตมาให้กู
เร็วๆจะ
ขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้
จะเอาของไหมแค่นั้นไอ้เหี้ยถ้าไม่เอากูจะได้ไล่ฆ่าหมดเลย
แต่กูจะดูเดี๋ยวกูไปดู stream ก่อนเพื่อน
เร็วๆในตัวกูมีมีดเนี่ยมีมีดของไอ้พวกนั้นน่ะ
รับตี
มามีดเอามีดมาให้กูก่อน
เร็วๆกูมีมีดของไอ้พวกนั้นจะเอาไหม
เอามีดมาให้กูก่อน
อ่ะเนี่ยมึงดูเนี่ยกูถือมีดนะมึงกูถือมีดนี้นะ
เอามาดอกไม้กู
อ่ะกูสับเป็นมีดนี้ละ เนี่ย
มันจะดิสในตัวของมันเยอะในตัวของมันเยอะ
กูมีตู้ไหมล่ะกูตั้งตู้ไม่ได้ไหมล่ะ
มี
มี
ถือตู้เด็กหิว เด็กหิวตู้ เด็กหิวตู้ โอ้ยแทงกูหักพ่อเหรอ โอ้ยโอ้ยปวด
กูบอกกูจะแจกมีดในตัวกูมึงเข้าใจไหมพวกมึงอ่ะกูแค่ขอให้ตีกูมาแล้วกูจะทิ้งให้แล้วพวกมึงก็แย่งกันดูแล้วกูจะดีแค่นั้น
มึงเอาตู้ให้กูดิ
ไอ้เหี้ยแม่งหิวของกูลุมยิงกูอยู่ได้ ไอ้สัส ไอเนี่ยไอ้เหี้ยสมเหี้ยเนี่ยยิงกูใหญ่เลย ไอ้เหี้ยเบิร์นเหี้ยนี่ก็ตัวดีเลย
ตีมา
แม่งหิวของกูอยู่ได้ กูบอกเดี๋ยวกูทิ้งของให้ไอ้สัส ก็บอกให้ตีมา
ไม่เห็น stream มึงว่ะ ไอ้ก๊อฟไม่เห็น stream มึงอ่ะ
กูจัดปาร์ตี้อยู่ในกลุ่มมันเห็นเปล่า จะเอายังไงถ้าเอาก็ตีมาถ้าไม่เอาแล้วกูถามรอบท้ายกูจะฆ่าหมดเลยกูจะดิ้นแล้ว
เนี่ยสามคนในตี้ก่อน
เอายังไงปรึกษาดู
ถามดิ
ก็ปรึกษาดูแล้วแต่ เอายังไง
ตีไหมตีไหม
จะตีก็ตีมาเร็ว
ตีมันมึงหมดของแล้วเว้ยเอา
ก็แล้วแต่เอาไอ้เหี้ย
ตีดิมึงตีไปดิไอ้ ตี
ไปละ
ใส่89เนี่ยเอาดิมึงส่งมึงโซมมันดิเอาดิเนี่ย
จบแล้ว
ไปละบ๊ายบายอิ่มเหมือนกันนะเนี่ย
กูบอกมึงเร็ว
หยอกหยอกหยอก
พวกมึงโง่
เก็บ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  แย่งเก็บหมดเอง อ่ะโอเคไหมไอ้ควายใครได้ก็แบ่งแบ่งกันไป
โอ้ขอชิ้นเดียวอะไรก็ได้
เอาก็ให้ไปแล้วหมดแล้วมีอะไรเห็นปะได้คนละอันแล้วน่ะ บอกแล้วว่าให้จริงกูไม่ได้โกหกกูไปละ
ขออันที่พี่ใส่ดิ เอ้ยยิงดิเพื่อนโอ้